ไปต่อกันที่เรื่องของเมนูอาหารชั้นสูงกันบ้าง <laughs> แน่นอนคุณมองไปที่สูงเนี่ยก็หมายถึงเมนูที่มันอยู่สูง
ใช่
ไข่มดแดงค่ะคุณผู้ชมยอดฮิตยอดนิยมเหลือเกินนะคะเป็นอาหารที่มีโปรตีนสูงด้วยเหมือนกันเราได้รวบรวมมาแล้วนะคะว่าไข่มดแดงเนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้างบางเมนูนะไม่มีขายบางเมนูเขาทำกินเฉพาะในครอบครัวด้วยถ้าอยากจะรู้ว่ามีเมนูอะไรบ้างไปดูพร้อมกันในช่วงนี้เลยค่ะ
ฤดูร้อนแบบนี้หนึ่งในอาหารป่ารสเด็ดตามฤดูกาลที่มีเพียงปีละหนึ่งครั้งหนีไม่พ้นอาหารชั้นสูงอย่างไข่มดแดงที่มันนัวๆนี่แหละค่ะแม่สูงจริงๆล่ะค่ะเพราะกว่าจะสอยกว่าจะแย่มาได้นั้นมันช่างยากเย็นและก็หายากขึ้นในทุกๆปีทำให้ปี 2564 นี้ราคาไข่มดแดงพุ่งทะยานตลอดข่าวของเราก็เลยขอเปิดสถิติ 3 จังหวัดในช่วงต้นซัมเมอร์นี้ที่ราคาแรงแซงเขียงหมูไปเลยจ้า จังหวัดกำแพงเพชรราคาไข่มดแดงอยู่ที่กิโลกรัมละ 400-500 บาท จังหวัดนครราชสีมาอยู่ที่กิโลกรัมละ 800 บาทและจังหวัดเชียงใหม่อยู่ที่กิโลกรัมละ 1,000 บาท แต่ถึงไข่มดแดงจะแพงแต่ก็ยังแรงเรื่องความแซ่บเพราะเมนูพื้นถิ่นที่เกิดจากไข่มดแดงนั้นมันเกินห้ามใจจริงๆค่ะตลอดข่าวของเราก็ไม่พลาดที่จะรวมเมนูเด็ดแบบ Best of the Year ในหน้าร้อนแบบนี้มาฝากกัน เริ่มกันที่ห่อหมกผักหวานไข่มดแดง เมนูห่อหมกผักหวานไข่มดแดงนี้เป็นเมนูที่หาทานยากมากซึ่งไปเปิดความแซ่บนัวอยู่ที่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาชาวบ้านบอกว่าไม่ได้ได้มาง่ายๆนะคะเพราะนิยมทำทานกันในครอบครัวเท่านั้นถ้าจะขายเนี่ยไม่คุ้มต่อการลงทุนจริงๆก็เลยกระซิบบอกขั้นตอนการทำมาว่าแค่นำแป้งข้าวเหนียวผสมกับเครื่องปรุงอย่างเกลือพริกแกงและก็เนื้อสัตว์จากนั้นก็นำใส่น้ำกะทิพอให้แป้งข้นตั้งเตาเคี่ยวให้เข้ากันเมื่อได้ที่แล้วก็นำลงจากเตาพักให้เย็นไว้สักนิดหนึ่งใส่ผักหวานลงไปคนให้เข้ากันดีสุดท้ายใส่ไข่มดแดงลงไปคนให้เข้ากันอีกครั้งแล้วก็ห่อด้วยใบตองนำไปนึ่งให้สุกแล้วนำมารับประทานให้แซ่บบักคักถึงใจจ้าการันตีเมนูนี้ไว้เลยว่าขั้นตอนไม่ยุ่งยากแต่หารับประทานได้ยากยิ่ง ต่อกันที่เมนูหลามไข่มดแดง เมนูหลามไข่มดแดงนี้แซ่บนัวไม่กลัวหิวกันที่พื้นที่บ้านหนองโบดหมู่ 16 ตำบลโคกกระชาย อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา ที่ได้เห็นรสนัวๆแบบนี้ก็เพราะได้รสหวานจากปลาที่นำมาผสม ได้ความหอมมันจากไข่มดแดงที่นำไปเผา ส่วนวิธีการทำนั้นเขาก็จะใช้เนื้อสัตว์อย่างเนื้อปลานี่แหละค่ะ มาผสมแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากับเครื่องเทศ พริกข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือหรือน้ำปลา ตบท้ายด้วยสุดยอดวัตถุดิบอย่างไข่มดแดงนำไปคลุกเคล้าให้ทั่วกันอีกรอบ ก่อนจะตักใส่กระบอกไม้ไผ่ แล้วก็นำไข่มดแดงไปเผาจนหอมกรุ่น นี่แหละค่ะ จัดจานพร้อมเสิร์ฟย่านนครราชสีมาให้ได้ฟินกันแบบไม่มีพักเลยจ้า และปิดท้ายด้วยสุดยอดเมนูแห่งภาคพื้นอีสานก้อยไข่มดแดง เปิดเมนูอันโอชะทั้งแซ่บทั้งซีดกับก้อยไข่มดแดงนี้ ที่ใครเห็นก็ต้องน้ำลายไหล พบได้ในทั่วภูมิภาค แต่นิยมกันมากในภาคอีสาน เห็นจัดจ้านย่านอีสานแบบนี้ วิธีทำก็ไม่ยากเลยล่ะค่ะ เตรียมเครื่องเคียงอย่างสาระแหน่ ต้นหอมหอมแดงให้พร้อม แล้วก็นำไปผสมเครื่องปรุงอย่างพริกน้ำปลาน้ำตาลมะนาวลงไป นำไข่มดแดงไปคลุกเคล้าตามด้วยข้าวคั่ว ปรุงรสตามใจชอบให้แซ่บหลายแหมเท่านี้ก็ได้เมนูก้อยไข่มดแดงเอาไว้ยั่วน้ำลายแล้วล่ะค่ะ เปิดเมนูเด็ดสุดยอดในหน้าร้อนมาให้ถึงที่แบบนี้ วันนี้ชาวตลอดข่าวอย่าลืมไปลองเติมความแซ่บกับไข่มดแดงสักเมนูกันนะคะ
เห็นแล้วมันทำไมนะ
มันแซ่บอีหลี
เห็นไง
อะไร
ทางโน้นน่ะจ้องใหญ่เลย คุณสนใจเมนูไหนคะ
ดิฉันกำลังโฟกัสที่ไข่มดแดงคุณอะไรต้องการอะไรจากดิฉัน
ความอร่อยเนี่ยเราเห็นกันอยู่ที่หน้าจอแต่ยังไม่ได้ลองกันดูเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมมีโอกาสลองทานกันดูนะจ๊ะ
ค่ะ
จ้า